ผมอาจารย์เพลินเชิญครับเชิญเชิญมารู้จักวิชาอาคมผมเก่งยิ่งนักเป็นอาจารย์สักชื่อเสียงโด่งดัง รูปอะไรสักได้ทุกอย่างหมีมาลาช้างทางลิงสิงโต ขอโทษครับท่านคืออาจารย์เพิงพงแรงที่มีชื่อเสียงโด่งดังทั้งสักเสกเลขยังใช่ไหมครับใช่แล้วมีธุระอะไรหรือติ๋ง คือผมต้องการสักมังกือ มีแต่มังกรครับ มังกรเจ็ดหัวลีตัวใหญ่ๆหางยาวๆมีหนวกมีเขามีเท้ามีนิ้วมีเล็บและขาบแก้วรวยถ้าอาจารย์สักไล่หรือเปล่าครับ จะให้เอาทั้งหมดเลยเหรอ ครับครับอาจารย์ได้สิอ่ะนอนลงว่าจะทำพิธีสักให้เดี๋ยวนี้แหละ ตั้งนะโมแล้วเสกมนต์คลังวตะมะทังปกาเสนโต อันตัวกูคือมังกราโย นั่งยองโยแล้วลงเข็มมนเพียงจึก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  ไอ้ยาอาจารย์ครับผมว่าเอาแค่หัวเรียวดีกว่าครับอาจารย์อ้าวก็ตะกี้นี่หรือบอกเจ็ดหัวไม่ใช่เหรอ คือผมเพิ่งคิดเลยว่าหัวเลียวปักเลียวว่องไวไม่เกะกะมึงเจ็กหัวเวลาจะกินก็ไม่ต้องแย่งกันกินรวยหัวเลียวดีกว่าครับหัวเดียวเหรอครับเอ้าหัวเดียวกูหัวเดียว นะโมนะโมผีกลัวไม่กล้ากะโจนะทาหนังเหนียวเข้มข้นฝ่าดงแทงคนยี่สิบคน ไม่ยับไม่ย่นแค่เจ็บเจ็บคันคันเพียงจึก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  วิยา ไอ้ยาอาจารย์ครับอะไรอีกล่ะไม่ต้องคาบแก้วดีกว่าครับอาจารย์วะตะกี้นี้ลือบอกว่าคาบแก้วด้วยนี่ คือผมเพิ่งคิดเลยว่ามังกรถ้าคาบแก้วคาบปากอยู่มันเป็นไง มันก็กินอะไรไม่ได้ผู้เหลียวมันก็หิวตายสิคาบไม่คาบดีกว่าโน่อาจารย์ไม่คาบเหรอคาบเอ้าไม่คาบก็ไม่คาบ มหาอุด หยุดปืนใหญ่ตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่พลันเขี้ยวงาทุกสิ่งเข้ามายิงฟันยิงได้ทั้งวันไม่หวั่นจริงๆเพียงจึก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  โอ้ยยา ว่าช้ำอ่ะอาจารย์ครับผู้เหลียวก่อนครับอาจารย์อะไรอีกเล่าเอ๊ะลือนี่รบกวนสมาธิจริงๆเลยนะ คือผมคิดว่าไม่ต้องมีเท้ามีนิ้วมีเล็บก็ไล่ครับมังกรมันก็ต้องมีเท้ามีนิ้วมีเล็บถ้าไม่มีมันจะเป็นมังกรได้ไงหึเป็นไล่สิครับอาจารย์อย่าเถียงผมอยู่เมืองจริงมาก่อนรู้แต่พญานาคสิยังไม่มีเลยไม่มีเลยครับเอ้าไม่มีก็ไม่มีรำคาญจริงๆ โอมมหาระรวยใครเห็นงงงวยผูกใจชายหญิงปัญญาจ้าแจ่มหัวแหลมเหมือนลิงถึงคราวต้องวิ่งใครไล่ไม่ทันเพียงจึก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  ไอ้ยา ซีแล้วอ่ะตายแน่ตายจริงอ่ะอาจารย์ครับหยุดก่อนครับไม่หยุดต้องมีเรื่องแน่เลย เรื่องอะไรละตี มังกรไม่ต้องมีเกกก็ไล่ครับปัดโทอาติเอ้ยพอพอเลิกเลิกอัวไม่สักไม่เสกให้เลือกอีกแล้วลงอีแบบนี้ต่อไปลือก็คงไม่เอาหนวดไม่เอาเขาไม่เอาเขี้ยวมังกรถ้าไม่กลายเป็นงูเขียวอย่างดีมันก็เป็นไอ้แค่งูดินหรือไม่ก็ปลาไหลเท่านั้นละวะไปไปให้พ้น ลีลีครับอาจารย์ผมจะไล่ไม่ต้องเจ็บตัวเขกจงตายไม่เอาอีกเลี้ยวอีอีอี